สวัสดีค่ะเด็กๆ มาถึงช่วงเฉลยกันแล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังเฉลยกันเลย ในข้อที่ 1 ถ้านักเรียนเลือกคำตอบข้อ 1 นักเรียนจะได้0คะแนน เพราะนักเรียนไม่ทำหน้าที่ของตนเองให้ดีก่อน ถ้านักเรียนเลือกตอบข้อที่ 2 นักเรียนจะได้100คะแนน เพราะนักเรียนตั้งใจทำหน้าที่ของตนเองได้ดีมาก ถ้านักเรียนเลือกข้อที่ 3 นักเรียนจะได้50คะแนน เพราะถึงนักเรียนจะตั้งใจทำหน้าที่ของตนเอง แต่ก็ยังแพ้ความอยากอยู่ดี ในข้อที่ 2 ถ้านักเรียนเลือกคำตอบที่ 1 นักเรียนจะได้คะแนน0คะแนน เพราะนักเรียนกำลังทุจริตการลอกการบ้านเพื่อน ถ้านักเรียนเลือกคำตอบที่ 2 นักเรียนจะได้คะแนน50คะแนน เพราะอย่างน้อยก็ตั้งใจทำเอง แต่ยังถามเพื่อน ถือว่าไม่ได้ทำด้วยตนเองทั้งหมด ถ้านักเรียนเลือกคำตอบที่ 3 นักเรียนจะได้คะแนน100คะแนน เพราะนักเรียนเป็นคนที่มีวินัยในตนเองมากค่ะ ในข้อที่ 3 ถ้านักเรียนเลือกคำตอบที่ 1 นักเรียนจะได้คะแนน50คะแนน เพราะนักเรียนเลือกทำดี แต่ทำเพราะเป็นกระแส ซึ่งถ้าต่อไปมีกระแสที่ไม่ดี นักเรียนก็อาจตัดสินใจทำในสิ่งที่ผิด ถ้านักเรียนเลือกคำตอบที่ 2 นักเรียนจะได้คะแนน100คะแนน เพราะนักเรียนเลือกจากการที่รู้จักหน้าที่ และควรทำในสิ่งที่ถูกต้อง เพื่อให้ส่วนรวมได้รับสิ่งที่ดี ถ้านักเรียนเลือกคำตอบที่ 3 นักเรียนจะได้คะแนน0คะแนน เพราะนักเรียนเห็นแก่ตัว กลัวตัวเองเดือดร้อน ไม่นึกถึงประโยชน์ที่ส่วนรวมจะได้รับ ในข้อที่ 4 ถ้านักเรียนเลือกคำตอบที่ 1 นักเรียนจะได้คะแนน0คะแนน เพราะนักเรียนไม่คำนึงว่าขณะนี้ทั่วทั้งโลกกำลังเผชิญสถานการณ์อะไรอยู่ ทั้งยังไม่รู้จักดูแลป้องกันตนเอง ไม่ให้เสี่ยงกับการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ถ้านักเรียนเลือกคำตอบที่ 2 นักเรียนจะได้คะแนน50คะแนน เพราะนักเรียนยังรู้จักยับยั้งชั่งใจ ไม่ให้เสี่ยงกับการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 แต่นักเรียนยังขาดจิตสำนึกที่จะต้องปฏิบัติตัวให้ถูกต้อง โดยที่ไม่ต้องให้คนอื่นมาบังคับให้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ถ้านักเรียนเลือกคำตอบที่ 3 นักเรียนจะได้คะแนน 100 คะแนน เพราะนักเรียนมีจิตสำนึกที่จะต้องปฏิบัติตัวให้ถูกต้อง โดยที่ไม่ต้องให้คนอื่นมาบังคับ ให้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง สำหรับนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรม นักเรียนสามารถเข้าไปพิมพ์เกียรติบัตรได้ที่ปุ่มพิมพ์เกียรติบัตรเลยนะคะ และสำหรับนักเรียนที่ได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน สามารถนำเกียรติบัตรไปแลกของรางวัลกับคุณครูผู้รับผิดชอบได้เลยค่ะ